ความปลอดภัยของ ซี พี ยู Zen ห้า ต้องการการปรับปรุงเร่งด่วน AMD ได้ยืนยันว่าพบช่องโหว่ด้านความปลอดภัยบน ซี พี ยู ตระกูล Zen ห้า ที่สามารถทำให้ระบบสร้างกุญแจเข้ารหัสแบบ คาดเดาได้ แทนที่จะเป็นแบบสุ่มตามที่ควรจะเป็น ซึ่งเป็นปัญหาที่สำคัญสำหรับระบบความปลอดภัยในยุคใหม่ ทำให้ระบบเกิดความเสี่ยงในการโจมตีจากแอปพลิเคชัน และระบบที่พึ่งพาการสุ่มระดับฮาร์ดแวร์ แต่ข่าวดีคือ AMD กำลังเตรียมอัปเดต AGESA firmware เพื่อแก้ไขปัญหานี้ให้กับ ซี พี ยู ฝั่งเดสก์ท็อปในเดือนนี้ ปลายเดือน พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า และรุ่นสำหรับเซิร์ฟเวอร์ที่เริ่มมีการอัปเดตแล้ว แต่เมื่อเราเข้าถึงลักษณะของปัญหาเพิ่มเติม ก็เห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ปัญหานี้เกิดจากคำสั่ง roc ที่เป็นชุดคำสั่งสำหรับสุ่มค่าแบบใช้ entropy จากฮาร์ดแวร์โดยตรงเพื่อสร้างกุญแจเข้ารหัสที่ยากต่อการเจาะระบบแต่บน Zen ห้า พบว่าคำสั่งนี้บางกรณีคืนค่า ศูนย์ ศูนย์ ในรูปแบบที่ไม่สุ่มจริง และยังส่งสัญญาณกลับมาว่าทำงานสำเร็จ ทำให้ระบบที่ใช้ข้อมูลนั้น เพื่อสร้างคีย์เข้ารหัสอาจสุ่มได้ผิดพลาด และคีย์อาจถูกคาดเดาได้ง่ายขึ้น โดยผลกระทบพบในคำสั่ง roc แบบ สิบหก บิต และ สามสิบสอง บิต ขณะที่แบบ หกสิบสี่ บิต ไม่ได้รับผลกระทบ ซึ่งทำให้ ซี พี ยู ต่างๆ ได้รับผลกระทบตามรุ่น ซึ่งรวมถึง Ryzen เก้าพัน Series Ryzen เอ ไอ สามร้อย Series Threadripper เก้าพัน Series และ Ryzen แซด สอง แต่ข่าวดีคือ อี พี วี ซี เก้าศูนย์ศูนย์ห้า ได้รับการอัปเดตแก้ไขแล้วก่อนหน้านี้ การอัปเดตแก้ไขจะมาเมื่อไหร่ AMD ยืนยันว่าอัปเดต AGESA firmware จะทยอยออกตั้งแต่เดือน พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า จนถึงช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก โดยขึ้นอยู่กับผู้ผลิตเมนบอร์ดและผู้ใช้เดสก์ท็อปและโน้ตบุ๊กควรเฝ้ารออัปเดต BIOS UEFI จากผู้ผลิตบอร์ดและแบรนด์โน้ตบุ๊ก ก่อนอัปเดต AGESA จะมาถึง AMD แนะนำว่าใช้คำสั่ง roc แบบ หกสิบสี่ บิตแทน สิบหก สามสิบสอง บิต หรือปรับไปใช้ระบบสุ่มสำรองฝั่งซอฟต์แวร์ชั่วคราว สำหรับฝั่ง Linux ก็มีการออก patch เพื่อปิดการใช้งาน roc บน Zen ห้า ชั่วคราวเพื่อป้องกันช่องโหว่ก่อนการแก้ไขถาวร เรื่องนี้สำคัญแค่ไหน การสุ่มตัวเลขในระดับฮาร์ดแวร์เป็นหัวใจของระบบความปลอดภัยสมัยใหม่ ที่เฉพาะอย่างยิ่งสำหรับงานเข้ารหัส การยืนยันตัวตน และระบบที่ต้องการความปลอดภัยระดับสูงเช่น ธนาคารออนไลน์ และเซิร์ฟเวอร์องค์กร ผู้ใช้ทั่วไปต้องทำอย่างไร ตรวจสอบอัปเดต BIOS UEFI จากผู้ผลิตเมนบอร์ด หรือโน้ตบุ๊ก และอัปเดตทันทีเมื่อ AGESA รุ่นใหม่ ปล่อยออกมาหากใช้งานระบบ Linux ให้ติดตาม patch ล่าสุด ผู้ใช้ทั่วไปที่ไม่ได้ใช้แอปเข้ารหัสเฉพาะทางอาจไม่ได้รับผลกระทบชัดเจน แต่เพื่อความปลอดภัยควรอัปเดตเมื่อพร้อมใช้งาน สรุป ช่องโหว่นี้บน Zen ห้า มีความสำคัญ เพราะเกี่ยวข้องกับระบบสุ่มตัวเลขสำหรับเข้ารหัส ที่ระดับฮาร์ดแวร์แม้ว่า AMD จะออก patch ให้เร็วแต่ผู้ใช้ควรติดตามอัปเดตจากผู้ผลิตอุปกรณ์อย่างใกล้ชิด และอัปเดต BIOS UEFI ทันทีที่มีเวอร์ชันใหม่ เพื่อความปลอดภัยของข้อมูลโดยตรง เพื่อความปลอดภัยของข้อมูลของคุณ ควรเฝ้ารอการอัปเดต จากผู้ผลิตอุปกรณ์และอัปเดต เมื่อมีเวอร์ชันใหม่ ออกมาหรือคุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ มาแบ่งปันความคิดเห็นกันได้เลย